สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ คลิปนี้ผม จะได้นำมาท่านผู้ชม มายังสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ คือเป็นวัดนะครับวัดส้างพระอินทร์นะครับ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพานนะครับหรือว่าภูพานน้อยอำเภอนาแกนั่นแหละครับ สถานที่แห่งนี้ที่เรียกว่าวัดส้างพระอินทร์เพราะว่าภายในบริเวณวัดนะครับ มีบ่อน้ำ ซึ่งชาวบ้าน เชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่า บ่อน้ำไม่ลึกครับตื้นๆประมาณสองเมตรแต่น้ำ ไม่เคยขาดหายนะครับ ก็มีอยู่ระดับนั้นตลอดนะครับ ใช้สำหรับดื่มกิน แต่ก่อน นักเดินทางเดินป่าทั้งหลายก็จะใช้น้ำบ่อนี้นะครับสำหรับดื่ม นะครับใช้ดื่ม ไม่มากนะครับน้ำบ่อน้ำก็ไม่มาก แต่ว่าไม่เคยเหือดแห้งนะครับก็เลยเรียกว่าเป็นบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ ดังป้ายที่ท่านได้เห็นนี่แหละนะครับ ก็ความลึกก็สามารถสังเกตได้นะครับสังเกตได้ความลึกนะครับ เป็นที่ตั้งของวัดส้างพระอินทร์สร้างก็คือบ่อน้ำนะครับ เป็นภาษา ชาวบ้านสร้างนะครับ ภายในบริเวณวัดก็ กว้างขวางนะครับ ก็มีสถามีศาสนสถานนะครับต่างๆอยู่นะครับ ซึ่งผมจะแนะนำเบื้องต้นก็คือซุ้มประตูนะครับ ซุ้มประตูไม้สร้าง ได้สวยสดงดงามนะครับ ภายในก็จะมีองค์พระประธานนะครับคือพระพระพุทธรูป ปางประธานพรนะครับ หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกนะครับทาง วัดพระธาตุพนมนะครับ ซึ่งสร้างด้วย แรงงานของผู้มีจิตศรัทธานะครับ มาร่วมกันก่อสร้างนะครับ มาเป็นแรงงานในการสร้างองค์พระนะครับ ซึ่ง วัดแห่งนี้นะครับอยู่ในความอุปถัมภ์ของ หลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโยนะครับ สมัยนั้นท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุมหาชัย อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมนะครับ แต่เนื่องจากสถานที่แห่งนี้ หรือว่าหมู่บ้านแห่งนี้คือสถานที่ ที่ท่าน เกิดนะครับ ท่านเป็นท่านมีภูมิลำเนานะครับ อยู่ใน บ้านใกล้เคียงก็คือบ้านน้องหอยนะครับซึ่งเป็นภูมิลำเนา ของท่านนะครับ ท่านได้มาอุปถัมภ์และก็ชักชวนญาติโยมให้ทำบุญร่วมกันโดยการสร้างพระพุทธรูปนะครับปางประทานพรนะครับ ก็ งามเด่นเป็นสง่าอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ นะก็ต่อไปก็มีอุโบสถนะครับ อุโบสถ สวยสดงดงามนะครับ ก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ นอกนั้นก็มีศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะครับสร้างด้วยไม้ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วงฤดูกาลกับ ฤดูกาลที่ รัฐบาล ส่งเสริมการปลูกยางพารานะครับ พี่น้องที่มีพื้นที่มีที่ดินก็ โค่นป่าตัดต้นไม้เพื่อที่จะปลูกยางพาราซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจ นะครับ ก็ ทางวัดก็เลยรับบริจาคนะครับรับบริจาคบ้างซื้อบ้าง ก็มีญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาผู้ที่ต้องการที่จะทำบุญ หรือว่าใฝ่บุญทั้งหลายนะครับ บริจาคเพื่อที่จะสร้าง ก็ ศาลาการประเรียนขนาดขนาดใหญ่นะครับใช้ไม้ทั้งต้นเลยนะครับเสาทั้งต้นใหญ่ๆ นะครับก็มีผู้มีจิตศรัทธา ร่วมก่อสร้าง ทั้งปัจจัยทั้งไม้นะครับก็สำเร็จ สมบูรณ์นะครับส่วน พระอุโบสถนะครับที่ท่านได้เห็น งามเด่นเป็นสง่านี่ก็สร้างในสมัยที่ หลวงปู่คำพันธ์นะครับโคสปัญโยท่านยังยังไม่ได้มรณภาพนะครับ ก็มี เจ้าภาพหรือผู้มีจิตศรัทธาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ก็มา เป็นเจ้าภาพหลักนะครับ ก่อสร้างจนสำเร็จ งามเด่นเป็นสง่านะครับ นอกจากนั้นรอบๆศาสนสถาน ต่างๆเหล่านี้ก็มีกุฏินะครับซึ่งมีญาติโยม มาสร้างถวายนะครับ หลายคนก็ต้องการที่จะทำบุญนะครับ ต่อไปนะครับผมจะ พา ลงไปยังจุด ที่เราพูดกันไว้ว่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับซึ่งบันได ลงก็ สร้างเป็นบันไดพญานาคนะครับ นับดูแล้วได้ทั้งหมดแปดสิบขั้นนะครับก็ไม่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 สูงเกินไป แล้วก็ไม่ต่ำเกินไปนะครับก็พอลงได้ นะครับ ข้างล่างนะครับที่เราลงไปก็จะมีบ่อน้ำนะครับที่เราเห็นบ่อน้ำ มีกระบวยนะครับใช้สำหรับตัก สามารถที่จะตักขึ้นมาดื่มได้เลยนะครับเดิมดื่มกินได้ นะครับ ญาติโยมพี่น้องชาวบ้านก็สร้างเป็น ใส่ ใส่ ท่อนะครับใส่ท่อแล้วก็สร้างฝาปิดไว้อย่างดีเพื่อไม่ให้ใบไม้ ร่วงหล่นลงไปนะครับก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็ตักขึ้นมาดื่มได้นะครับ ไม่น้ำไม่ลึกแต่ไม่เคยแห้งนะครับทั้งๆทที่ตั้งอยู่ บนเทือกเขานะครับแต่น้ำก็ไม่แห้งเพราะฉะนั้นก็เลย สันนิษฐานว่าเป็นบ่อน้ำพระอินทร์นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นะครับ หลายคนก็มากราบมาไหว้มา ตักน้ำนะครับไปดื่มนะครับน้ำใสสะอาด นะครับสามารถที่จะดื่มกินได้เลยนะครับ นอกจากนั้นใกล้ๆก็มี อ่ามีเขาเรียกว่ามีมีมีพระธาตุนะครับมีธาตุสำหรับบรรจุอัฐิธาตุของพระอรหันต์ นะครับ นอกนั้นก็เราก็จะเห็นรูปปั้นนะครับพระอินทร์นะครับที่อยู่ใกล้ๆบ่อน้ำ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบันไดพญานาคหรือตัวพญานาคเองนะครับสร้างในสมัยที่ เจ้าอาวาสองค์ก่อนๆนะครับเจ้าอาวาส คือหลวงปู่คำพันธ์นะครับมาเป็นเจ้าภาพ นะครับมาเป็นเจ้าภาพ ก่อสร้าง ศาสนสถานต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ หลวงปู่ท่านก็ได้มรณภาพนะครับ สรีระสังขารของท่านก็ยังไม่ได้ ยังตั้งไว้อยู่อยู่ที่วัดพระธาตุมหาชัยนะครับ อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมนะครับ ส่วนหน้าที่แห่งนี้ก็เป็นสาขานะครับวัดเรียกว่าวัดส้างพระอินทร์ นะครับ ท่านหลวงปู่มาก่อสร้างซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับท่านก็ได้ แต่งตั้งลูกศิษย์ขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาส คือหลวงตาเชื้อนะครับ หลวงตาเชื้อ ซึ่ง มีภูมิลำเนาก็อยู่บ้านเดียวอยู่ บ้านเดียวกับ หลวงปู่ท่านนะครับหลวงปู่คำพันธ์นะครับโทสะปัญโย นะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับถนนหนทางก็สะดวกพอสมควรนะครับ แต่ว่า รถบัสรถนำเที่ยวก็ยังยังไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ความสะดวกสบายเรื่องถนนหนทางนี้ก็กำลังจะเริ่มมีการก่อสร้าง เพื่อให้เดินทางได้สะดวกนะครับ ก็เน้นอีกที่หนึ่งว่าสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ตั้งของวัดส้างพระอินทร์นะครับ ซึ่ง ที่สำคัญก็คือภายในบริเวณวัดนะครับมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าสร้างนะครับ ซึ่ง น้ำไม่เคยเหือดแห้งชาวบ้านได้มาดื่ม ได้มาตักไปดื่มไป กินนะครับ ก็เลยเรียกว่าเป็นสร้างพระอินทร์พระอินทร์สร้างไว้นะครับ ถ้าหากว่ามีโอกาสมาอยากมากราบขอพรนะครับจากพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปางประทานพรเราก็สามารถที่จะเข้ามากราบมาขอพรนะครับมาเยี่ยมชม หรือจะ ตักน้ำใส่ภาชนะใส่ขวดใส่อะไร นะครับไป ดื่มไปกิน ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ สถานที่ตั้งนะครับตั้งอยู่ที่บ้าน หนองหอยโคกสวัสดิ์นะครับสองหมู่บ้านอยู่ติดๆนี้ตำบลพุ่งแกอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ อยู่ในเขตอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ ถ้าเราจะเดินทางไปพระธาตุพนมไปวัดพระธาตุพนมเราก็สามารถที่จะแวะทางนี้หรือว่าไปพระธาตุพนม จะเดินทางกลับสามารถที่จะมาแวะได้นะครับ ซึ่งเส้นทางก็สามารถที่จะไปยังอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารเสร็จแล้วก็ไปคำชะอี นะครับไปขอนแก่นก็ได้ไปกรุงเทพก็ได้นะครับ ทุกวันนี้ถนนหนทาง สะดวกสบายนะครับก็ขอแนะนำสถานที่แห่งนี้นะครับเผื่อว่าท่านที่ ผ่านไปผ่านมาไม่รู้จักอยากจะมาแวะชมนะครับ ก็สามารถที่จะ แวะ ชมได้นะครับ ครับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปผมจะนำ สถานที่อีกแห่งหนึ่งซึ่งผมได้พูดไว้ในคลิปก่อนๆว่าจะนำมาลงนะครับวันนี้นำ สถานที่แห่งหนึ่งคือวัดส้างพระอินทร์นะครับ เป็น ต่อไปก็จะเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความสงบนะครับภูพานน้อยอำเภอนาแกนะครับ ซึ่งมีประวัติความเป็นมา น่าสนใจนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงยังไงก็ขอความกรุณาท่านที่เข้าชมนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ